น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌาน ขอเชิญเข้ามาการทางจิตท่านบ้างสาธุ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการทางจิตของรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ช่วงที่เริ่มนั่งค่ะ ก็มีองค์นิวรณ์ห้า เป็นองค์กามฉันทานิวรณ์ที่เป็นองค์ฟุ้งนะคะ ก็เจริญมรรควิธีดับประสาทหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูก จนเขาสำรวมอินทรีย์ไว้ได้แล้ว ไม่มีความเพลินตามกับสิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือเจโตผัสสะ เจโตสัมผัสระหว่างวันนะคะ พออาการ อาการที่เขา ไม่เพลินแล้วค่ะ เขาก็สำรวมไม่ได้แล้ว ข้าพเจ้าก็เพิ่ม การเจริญมรรควิธีจากองค์ธรรมที่หนึ่งก็เป็นองค์ธรรมที่สอง องค์ธรรมที่สาม องค์ธรรมที่สี่ค่ะ แล้วก็มีการเว้นชาร์จกำลังด้วยการดับผัสสะ อย่างต่อเนื่องค่ะ ก็กระทำ แบบนี้เจริญมรรควิธีด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมค่ะ จนองค์นิวรณ์ห้าค่ะ องค์ฟุ้ง แล้วก็องค์ ถินมิทานิวรณ์นะคะ เขาก็ เบาบางแล้วก็สงบลงไปค่ะ ด้วย ด้วยการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ไม่ไม่ไปสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์ เกิดองค์วิตก วิจารเจ้าค่ะ พอเป็นองค์วิตกวิจารค่ะ ก็จะ จะทราบว่าเขา เกิดองค์วิตกค่อนข้างเยอะค่ะ มีองค์วิตกเยอะ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะสำรวมอินทรีย์ ไว้ที่ปลายจมูกค่ะ แล้วสักพักก็ก็หลุดไป หลุดหลุดไปด้วยความอำนาจของความเพลินเจ้าค่ะ ก็ ก็กระทำแบบนี้ค่ะ ก็เจริญมรรควิธี ต่อสู้สำรวมอินทรีย์กลับเข้ามาทุกครั้งที่เขามีความเพลินออกไป พอเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะ เร่งกำลังขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ปล่อยหย่อนยาน พอไม่ปล่อยหย่อนยานแล้ว ความเพลินก็ลดน้อยลง แล้วสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกกลับเข้ามาได้ดังเดิมค่ะ องค์ วิตกวิจาร ก็ค่อยๆเบาบางลงค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็ข้าพเจ้าเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่อง แล้วองค์วิตกวิจารเขาก็สงบลงไปทำให้เกิดสภาวะ กายเบาจิตเบาโล่งโปร่งขึ้นมาค่ะ พอพอองค์นี้องค์วิตกวิจารสงบลงไปค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์ เกิดองค์ มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิต แล้วก็องค์ตัณหาที่คอยกระซิบค่ะ องค์ตัณหาที่คอยกระซิบก็ทำงานข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธี สี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ไปเชื่อกับองค์ตัณหาที่คอยกระซิบ แล้วก็ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็เกิดอาการทุกขเวทนาเจ้าค่ะ มีอาการปวดหัวปวดศีรษะ ที่ขมับ ที่กลางหน้าผากเหมือนเดิม พอเพ่งก็ปวด ก็ไม่ไม่สนใจกับอาการที่ที่มีอยู่ค่ะ
อ่าท่านบุญธิดา คำว่าเพ่งท่านทำยังไงกิริยาในการเพ่งอาการในการเพ่ง
ตั้ง ตั้งจิตไว้ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ
ตั้งตั้งจิตตั้งจิตหรือสำรวมอินทรีย์
แล้วเขาก็แล้ว คือสำรวมอินทรีย์เจ้าค่ะแต่อธิบายว่าเป็นตั้งจิต
อ่าแล้วทำยังไงต่อ
ก็ก็สำรวมไว้อยู่ที่ปลายจมูก แบบนี้ค่ะแล้วเขาก็ไม่ไปไหนเขาก็สำรวมอยู่ สำรวมอยู่อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นก็ทราบแต่ก็จะเป็นการที่มีตัวตนค่ะคือยังหาจุดตรงกลางไม่เจอค่ะท่านอาจารย์
พอพอท่านสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกแล้วท่านก็ปล่อยเขาธรรมดาแล้วก็ท่านก็ท่องอนิจจังทุกขังอนัตตาส่วนเขาจะไปไหนเรื่องเขาเขาจะทำอะไรเรื่องเขาเลย
อ๋อ
ท่านไม่ต้องไปกำหนดว่าจะต้องอยู่ปลายจมูกจะต้องอยู่ปลายจมูกต้องถ้าท่านกำหนดแบบนั้นเมื่อไหร่เขาก็ไม่อยู่ เพราะว่าอะไรเพราะใส่ตัวตนเข้าไป ใส่สภาวะเข้าไป อ่าสิบห้าสามสิบ หมดเลยนะแล้วเศษไปด้วย ครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรากำหนดนะท่านนั่นแหละกำหนดไว้ที่ปลายจมูก แต่พอกำหนดแล้วก็ปล่อยเขาเขาจะดำเนินการเขาจะทำไงมันเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องเราเรามีหน้าที่เหมือนพายเรือมาส่ง พายเรือมาส่งผู้โดยสาร ผู้โดยสารเป็นเจ้านาย พอพายเรือมาส่งแล้วผู้โดยสารเขาจะขึ้นฝั่งไม่ขึ้นฝั่งแล้วเขาขึ้นฝั่งแล้วเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ต้องไปตามรู้ตามเห็นตามดูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลย เข้าใจอย่างเหมือนท่านเป็นคนขับรถแท็กซี่ ลูกค้าบอกเอาไปเกียรติกายเอาไปลุมพินี ไปขอนแก่นท่านก็ขับไปขอนแก่นไปลุมพินีไปเกียรติกายไม่ต้องไปถามไปทำไมทำอะไรไปกับใครมากับใครมีญาติอยู่ที่นั่นเหรอ หรือว่า จะไปหางานทำไม่ต้องไปยุ่งเขาเลย พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะขออนุญาต
อ่า เอาเชิญเชิญ
ถาม อาจารย์ พอสำรวมอินทรีย์แล้วหนึ่งครั้ง ที่ปลายจมูกแล้วปล่อยเขาไปไหนก็เขาจะทำอะไรก็ทำเขาก็
นั่นนั่นหมายถึงว่าท่านมีกำลังนะท่านมีกำลังนะที่พูดอย่างเงี้ย
เขาก็ไปไปทั่วเลย
คือมีกำลังนั่นคือสภาวะที่สำรวมมาแล้วเนี่ยนิวรณ์ห้าเขาดับไปแล้วเขาท่านมีกำลังไม่งั้นท่านจะไปรู้สภาวะ ท่านท่านพูดมาก็ปลดหมดนี่ ท่านจะไปรู้สภาวะเข้าไปได้ไง ว่ามีวิตกมีวิจารวิตกวิจารสงบไปอ้าวมารเข้ามาสิงครับ ใช่ไหมมารมาโดนจิตนะมารผู้มีบาปมาแล้ว ใช่ไหมมาโดนจิตทำให้วูบแล้วแล้วท่านจะรู้ได้ไงถ้าท่านไม่มีสัมปชัญญะถ้าท่านนิวรณ์ห้าไม่หลับท่านจะรู้ตรงนี้หรอ ถ้าท่านรู้แล้วท่านกล่าวมาก็เท่ากับท่านพูดปนหมดเลย อาจารย์เป็นสัญญาหมดเลย ถูกไหม ก็เพราะสิ่งที่ท่านพูดมาที่ท่านกระทำมาท่านยังไม่ได้เข้าไปเนื้อเนื้อแท้ขององค์ธรรมไง ก็จึงไฟเฝก็ยิ่งไปเกิดลังเลขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นิวรณ์ห้าก็กลับมาอีกได้ ใช่ไหมแต่ถ้าท่านทำเหมือนกับว่าท่านขับรถท่านมีความชำนาญถามว่า ท่านจะต้องกินน้ำได้ไหม จะต้องคุยกันได้ไหม จะต้องอ่าอ่ามองซ้ายมองขวาหรือจับพวงมาลัยแน่นแน่นเตรียมตัวอีกไหมไม่มีทางหรอกเมื่อมีความชำนาญ ถูกไหมท่านก็ขับของท่านคุยก็ได้พูดก็ได้เปิดวิทยุฟังทำอะไรก็ได้หมดอ่ะอันนี้พูดได้ฟังว่าโดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าฝึกใหม่ๆปุ๊บ เนี่ยแหละคือการบังคับ นี่แหละคือการข่ม ใช่ไหมนี่แหละคือการมีตัวตนเพราะอะไรเพราะต้องจับพวงมาลัยแน่นไม่คุยไม่พูดกับใครตั้งกระจกให้ดีมองหน้ามองหลังมองข้างมองซ้ายมองขวาดูกระจกหลัง คือทำทุกสิ่งอย่างแขนขานี่อยู่ที่ตามตำแหน่งหมด ถูกไหมครับแต่เมื่อท่านมีความชำนาญที่ก็บอกแล้วไงเป็นผู้ชำนาญในจิต เมื่อท่านมีชำนาญท่านผ่อนคลายอิริยาบถได้พอผ่อนคลายปุ๊บเส้นต่างๆที่มันเคยยึดเคยตึง ประสาทต่างๆที่มันเคยจ้องอยู่มันเริ่มประมาท เพราะชำนาญแล้วจะประมาท แต่เราต้องชำนาญแล้วไม่ประมาทไง พอประมาทปุ๊บไงมองซ้ายก็ได้มองขวาก็ได้ ไม่ต้องดูอะไรไปข้างหน้าก็ได้ ฟังเพลงก็ได้กินเอาน้ำหยิบเอื้อมน้ำไปหยิบมากินก็ได้เอาขนมใส่ปากก็ได้ เพราะมีความชำนาญแล้ว แต่เริ่มประมาทแล้วถึงไปทำอย่างอื่นแต่ถ้าชำนาญแล้วไม่ประมาทก็ปล่อยร่างกายธรรมดาปล่อยสรีระธรรมดาเขาก็อยู่ที่ปลายจมูกของเขานั่นแหละ ก็ท่านมีสภาวะก็เรียกว่าจิตจดจ่อ ใช่ไหม มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาแล้ว มีสมประทานสี่มีอิทธิบาทสี่เข้ามาแล้ว พอท่านกระทำปุ๊บท่านก็ปล่อยเขาเขาก็ไปเขาเองเขาก็ทำเขาเองหมด แต่ท่านไปต้องอยู่ที่ตรงนี้ต้องอยู่ที่ปลายจมูกต้องอยู่ที่ปลายนั่นแหละบังคับ นั่นแหละวิญญาณตั้งแล้ว เจริญขึ้นแล้ว ใช่ไหมเข้าไปตั้งมั่นแล้วนั่นแหละ เมื่อวิญญาณนั้นเจริญขึ้นแล้ว ใช่ไหมเขาคงเข้าไปตั้งมั่นเขาต้องเข้าไปตั้งของเขาเลยเพราะเวลาเขาไปตั้งปุ๊บเขาแข็งแรงทันที เพราะอะไรเพราะก็อาศัยนามรูป ใช่ไหมล่ะอาศัย วิตก อาศัยวิจารที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย นะครับอาศัยมารผู้มีบาป อาศัยความประมาทความตื่นเต้นความหวาดเสียวความกลัวความสะดุ้ง ตัณหาที่คอยกระซิบ ปฏิฆาสัญญานานัตตสัญญาที่ท่านมีการ ภาษาทั้งหมดเป็นปฏิฆาสัญญาหมด เป็นอนัตตสัญญาหมด เป็นอหังการมมังการเป็นราคานุสัยมานานุสัยก็คือมานะนั่นคือมิจฉาทิฏฐิหมด ไม่มีทางที่จะไม่ใช่เลย เพราะเขาอยู่กลุ่มก้อนเดียวกันก็มาเป็นแพ็กเกจ แต่ถ้าท่านตั้งไว้ถูกต้องเหมือนกับเมล็ด ที่เราจะปลูก ปลูกพืช ตั้งให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องเขาก็งอกสวยขึ้นตรง ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อท่าน มีความจดจ่อตั้งมั่นแล้วสุดสภาวะแล้วก็ปล่อยเขาดำเนินการเพราะผู้ที่ดำเนินการผู้ที่ทำคือผู้เดินมรรค แต่ท่านเป็นผู้มีความเพียรท่านไม่ต้องไปยุ่งเขา ไปเพ่งเพ่งท่านก็ไปกำหนดเพ่ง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 อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงปลายจมูกอย่างนั้นท่านก็ต้องปวดหัวเพราะท่านไปบังคับ ท่านไปสั่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนั้นนะ แต่ท่านทำสบายใจโล่งๆสบายๆกำหนดอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเบาๆเบาๆเย็นๆสบายๆถึงเวลาเร็วแล้วก็เร็วถึงเวลาช้าก็ช้า คือรู้จังหวะจากโคนที่ท่านพูดมาเนี่ยกล่าวมาเนี่ยคือมีทั้งถูกและผิดมีทั้งนุ่มนวลมีทั้งดุดัน เขาอยู่ด้วยกันหมดเลย แต่ยังแยกไม่ออกไงว่า ตรงเนี้ย คืออยู่ปลายจมูกแล้วต้องปล่อยเขาทำงานผู้เดินมรรคปล่อยปล่อยผู้เดินมรรคทำงาน ตอนนี้ท่านไปคุมผู้เดินมรรคอยู่ จึงทำให้ปวด ใช่ไหมจึงทำให้เจ็บ เพราะเราไปเพ่งมันก็ปวดหัวเลย ก็เพราะว่าเราไปกำหนดให้เขาอยู่ตลอดนะก็ปล่อยเขาพอเขาอยู่แล้วก็คืออยู่เหมือนที่บอกว่าท่านอาบน้ำท่านหลับตาท่านถูสบู่ตัวเองได้ไหม ใช่ไหมกินกินข้าวนี่ท่านเคี้ยวปุ๊บทำไมกลืนลงไปแล้วเขาท่านไปสั่งให้เขาลงกระเพาะ ลงไปแยก ใช่ไหมให้ตับทำนี้ตับทำงานนี้น้ำม้ามทำงานหัวใจทำงานสั่งให้เขาทำได้เหรอ ก็กินข้าวก็แย่ไปที่ปากฟันเขาก็เคี้ยวจากจากจากเขาล้นปากเขาอิ่มเขาก็กลืนน้ำลงไปกลืนข้าวลงไปเขากินเขาเอง กินเองกลืนเองตัก ก็ใช้ลูกตาดู อยากจะตักอะไร ใช่ไหมก็ตักตึ๊บก็เข้าปากก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวก็พูดไปคุยไปได้ดูหนังดูทีวีคุยกันนุ่งเรียกกลืนปื้ดลงไป ท่านไปบอกเขาเหรอว่าเฮ้ยกลืนแล้วนะแล้วลงไปลำไส้ลงลำคอแล้วนะเอาเอาแกย่อยหน่อยลำไส้ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เอาย่อยเสร็จเอาส่งไปที่หัวใจไปสูบฉีดโลหิตเอาไปเลี้ยงสมองไปไปสั่งเขาได้ไหม ก็ท่านจับใส่ปากแล้วจบก็เมื่อเหมือนกับที่ท่านตั้งมั่นน่ะ พูดแบบภาษาเดิมขอเข้ามาท่านสำรวมอินทรีย์ขึ้นมาเนี่ย แต่แล้วก็อยู่ไปก็ปล่อยเขาเลย ใช่ไหมพอเขาเริ่มมีอาการสังเกตดิพอเขาเริ่มมีอาการเขาจะเริ่มมีการสัมผัสเจโตสัมผัสเกิดขึ้นเจโตท่านก็สำรวมอินทรีย์ขึ้นมาอีก พอเขาเริ่มมีอาการเฮ้ย เริ่มมีวิตกเข้ามาหนาอะไรเต็มไปหมดท่านก็สำรวมขึ้นมาอีกใช้กำลังแล้วก็สำรวมใช้กำลังแล้วก็สำรวมใช้กำลังแล้วก็สำรวมเอาเริ่มมีมาครับก็สำรวมเข้ามาอีกที่ ก็ท่านก็ทำแค่เนี้ยแล้วก็ปล่อยเขาทำแล้วก็ปล่อยเขาแล้วก็ดับอนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมะเนโสตมิเนโสตาก็สำรวมขึ้นมาอีกอนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมะเนโสตมิโสเฮ้ยรู้สึกมันเย็นๆขาก็สำรวมวู้ขึ้นมาอีกอนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมะเนโสตมิเนโสตาก็สำรวมปื้อขึ้นมาสำรวมขึ้นมาสำรวมขึ้นมาแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมะเนโสตมิเนโสตาแค่เนี้ย ไม่ได้เห็นมันจะมีอะไร ใช่ไหมแต่ถ้าท่านไปเพ่ง เพ่งนั่นคือภาษาพระองค์ เป็นบทพยัญชนะขององค์ที่อธิบายตามธรรมว่าเพ่ง แต่ท่านไปเพ่งก็คือไปจดจ่อแน่วแน่ดิ่งตรงไปเลยอันนี้ปวดหัวแน่ เขาไปสร้างตัวตนสร้างหมดแล้วเราต้องเข้าใจคำว่าองค์ก็พระองค์จะเขียนยังไงแต่พระองค์จะอธิบายยังไงคำว่าเพ่ง ก็ด้วยการเพ่งเพ่งพินิจสามประการพระองค์ใช้คำง่ายๆแบบนี้แต่ไม่ใช่ให้ท่านไปเพ่ง ก็คือจะต้องรู้ในรายละเอียดเข้าใจในรายละเอียดในองค์ธรรมของพระองค์ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่รู้ในองค์ธรรมไปเข้าใจว่าเพ่งก็ต้องไปจดจดจ้องจดจ่อ ติดตามตองใจก็เรียบร้อย ใช่ไหม เข้าใจยัง
เข้าใจมากยิ่งขึ้นเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์
เข้าใจว่าไง
ก็เอ่อเป็นที่ที่ท่านอาจารย์ให้มาค่ะก็ อย่าไปอย่าไปอย่าไป จ้องนานๆนะไม่ไม่ต้องไปเพ่งอะไรก็ทำให้เป็นธรรมชาติ มากกว่านี้ค่ะแล้วก็พอเกิดอะไรขึ้นมาก็สำรวม อะไรขึ้นมาก็สำรวมกลับเข้ามาใหม่ค่ะ
ก็มีอยู่นิดเดียวไม่ได้มีอะไรมากมายเลย นะครับ ของมีอยู่นิดเดียวถ้าท่านไปเพ่ง แล้วก็ไปบังคับขู่เข็นเขาก็เสร็จเลยการเพ่งวินิจก็พระองค์ตรัสแบบนี้ก็หมายความว่าการรวบรวม สัมปชัญญะรวมอินทรีย์รวมทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการ รวบรวม สภาวะที่เป็นอินทรีย์ห้านั่นแหละรวบรวมเข้ามาฟื้นแล้วก็ปล่อยเขารวบรวมมาก็ปื้อก็ปล่อยเขาแค่นั้นนั่นการเพ่งแบบพระองค์ ก็คือเราไปเอาอินทรีย์ทั้งหมดนั่นแหละ ที่กระจายกระจายที่ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วก็เวทนาทั้งหลายเนี่ย ทั้งร้อยแปดเนี่ยปื้อกำแค่สำรวมแค่นี้เข้ามาหมดแล้ว แต่พอเขามาอยู่ที่สำรวมมาปุ๊บเราเพ่งวินิจมาที่ปลายจมูกแล้วก็จบหมดเรื่องเราแล้ว หมดเรื่องของผู้มีความเพียรแล้ว สุดท้ายผู้เดินมาเขาจัดการเขาอีก พอเขาเริ่มกระจัดกระจายท่านก็ไปสำรวมเข้ามาอีก พอเขาเริ่มกระจัดกระจายกระจัดกระจายเรารู้ได้ไงอ่ะ ก็มันมีวิตกมีวิจาร ก็มันมีนิวรณ์ห้านะ มีการผุดขึ้นมาเนี่ยเขาจะกระจัดกระจาย เห็นแล้วป่ะเป็นเจโตสัมผัสพอเจโตสัมผัสเกิดขึ้นต้องกระจัดกระจาย มีที่ไหนเจโตสัมผัสเกิดขึ้นแล้วไม่กระจัดกระจายอ่ะ อินทรีย์ต้องกระจายออกหมดอ่ะ พอกระจายปุ๊บมีการปรุงแต่งไง พอปรุงแต่งปุ๊บเวทนาเข้าไง ปรุงไปอนาคตปรุงไปไหนต่อไหนเต็มไปหมดแล้ว เขาปรุงปุ๊บ มารมาทันทีเลยมารมาหาเลย ว่าไงจ๊ะเพื่อนจ๋า ว่าไงจ๊ะที่รักขออยู่ด้วยกันนะจ๊ะเราแต่งงานกันแล้วนะจ๊ะเราต้องอยู่ด้วยกันนะจ๊ะเขามาหาท่านเลย มารมาทันที สุขก็มาหาท่าน เห็นไหมครับนิวรณ์ก็ถล่มอีกมันใช่หรือเปล่าลังเลสงสัยมาอีกแล้วฟุ้งอีกแล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะมันต่างกันตรงไหนล่ะที่เราอธิบายเนี่ยเข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
เห็นไหมของง่ายๆอ่ะก็ท่านสำรวมแล้วท่านก็ปล่อยเขาท่านสำรวมแล้วเขาปล่อยก็อย่าลืมว่าเขาจะต้องวิตก ท่านก็ต้องไปทำท่านก็ต้องไปอัญเชิญวิจารณ์ขึ้นมาเห็นไหมว่าพระองค์ก็ไปคั่นไว้ให้วิตกวิจารณ์เพราะนั้นต้องทำให้วิตกสงบไปวิจารณ์ก็ต้องสงบ วิตกวิจารณ์สงบไปท่านถึงจะบรรลุได้เห็นไหมเขาจะเป็นระดับของเขาเป็นเป็นภูมิธรรมของเขา เพราะยังไงท่านก็ต้องมีวิตกถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ดิท่านจะทำวิจารณ์ได้ไง ก็ถ้าเขาสงบไปวิจารณ์ก็ไม่เกิดอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะยังไงต้องมีวิตกถ้าไม่มีวิตกจะเกิดวิจารณ์ไม่ได้ไง เพราะท่านถ้าถ้าท่านไม่มีวิตกไม่มีวิจารณ์เขาก็สงบ พอสงบปุ๊บเขาก็จะเข้าสู่สภาวะ สูงขึ้นไปอีก ก็คือเข้าไปอยู่ในอะไรปิติ เห็นไหมครับพอปิติปุ๊บเขาต้องมีอาการเกิดขึ้นมาหมดเลยก็เนี่ยแหละ เคลื่อนหมดแล้วที่เรียกว่าอะไรเมื่อวิญญาณนั้นเจริญขึ้นแล้วความอย่างของรู้แห่งมนุษย์จึงมีนี่แหละ เพราะนั้นนี่ก็คือการกระจัดกระจายของอินทรีย์ เนี่ยแหละออกไปหมดเลย นิวรณ์ห้าก็มาทันทีเพราะเขาอยู่ปลายจมูกด้วยกันน่ะ เขาก็อยู่ ก็อยู่มาก่อนท่านอีกด้วย ท่านเพิ่งจะมารู้ความจริงอ่ะเพิ่งจะมารู้เรื่องเมื่อไม่กี่ปีเนี่ยแต่เขาอยู่กับท่านเป็นล้านล้านปีแล้ว แล้วทำไมเขาจะไม่รู้เท่าทันท่าน เห็นหรือยัง ก็เขารู้ท่านท่านก็ต้องรู้เขาท่านถึงจะจัดการเขาได้ไง ถ้าท่านไม่รู้เขาท่านก็ยังเป็นผู้มีอวิชชา วิชาก็ไม่เกิดกับท่าน ถูกไหมล่ะ พอท่านรู้ปุ๊บท่านจัดการเขาได้ท่านก็มีวิชาขึ้นมาทันทีก็ฉันรู้แกแล้ว ท่านรู้เพียงหนึ่งเนี่ยแล้วเข้าใจทั้งหมดเนี่ยก็เท่ากับเข้าใจทั้งระบบหมดแล้ว ที่เหลือจะเป็นเรื่องของพระสูตรเท่านั้น นอกนั้นท่านเดินมรรคเหมือนกันหมดทันทีทันที ต่อให้ท่านไปอากาสาก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนคำบริกรรม นิดเดียวแต่ต้องใช้พื้นฐานจากฌานสี่หนึ่งสองสามสี่ไปรวมกันเนี่ย เพราะมีวนรอบหนึ่งอาการสิบสองไง วนรอบหนึ่งก็คือเอาปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานรวมเป็นหนึ่ง ถึงจะเป็นพระโสดาปัตติผลไงถ้าไม่เอาทั้งสี่มารวมกันไม่ได้เพราะพระสูตรพงกำหนดไว้วนรอบหนึ่งนี่คือวนรอบหนึ่งและอาการสิบสองก็คือสายปฏิจจสมุปบาท ใช่ไหมครับ ต้องมารวมกันหมดถึงจะเรียกว่าวนรอบหนึ่งอาการสิบสองมีอาการสิบสองเนี่ย ท่านถึงจะบรรลุได้ ถ้าท่านรู้แค่ปฐมฌานอย่างเดียวแต่รู้อาการทั้งหมดแต่ได้แค่ปฐมฌานท่านก็บรรลุธรรมไม่ได้ก็ได้แค่บรรลุใน ฌานที่หนึ่งก็เป็นผู้ทรงฌาน แต่ยังไม่ได้บรรลุฌานสองฌานสามยังไม่ได้ได้ฌานสองสามสี่ ได้ได้แค่หนึ่งอยู่ เห็นไหมครับเพราะนั้น อันนี้อธิบายรวมให้ว่า ผู้ที่ฌานเสื่อมจะเป็นแบบนี้เมื่อบรรลุแค่ฌานหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไปบรรลุสองสามสี่ทีเดียวเลย นี่สำหรับผู้ฌานเสื่อมแต่ผู้ใหม่ผู้ใหม่ต้องทีละฌานทีละฌานที่หนึ่งเออปฐมฌานบรรลุ ทุติยฌานบรรลุตติยฌานบรรลุจตุตฌานเพราะอะไรเพราะเขาต้องไปท่องพระสูตร เขาต้องเข้าไปในโอกาสที่แคบ เห็นไหมเขาต้องมีพระสูตร ของท่านท่องมาหมดแล้วเข้าใจแล้ว ถึงสามารถรวบทีเดียวเลยผู้ที่มีฌานเสื่อม เพราะนั้นจะต่างกันนะ อินทรีย์ต่างกันความรู้ต่างกันความสามารถต่างกัน ใช่ไหมครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
รู้ยังล่ะอินทรีย์กระจัดกระจายอ่ะ
รู้แล้วเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกระจัดกระจายวันยังค่ำแหละ ไม่มีหรอกเขาจะไม่กระจัดกระจายอ่ะ ก็เนี่ยท่านคุยกับเราเนี่ยท่านสามารถที่จะหูไปได้ยินอย่างอื่นเขาก็ไปปรุงแล้ว ใช่ไหมล่ะ ตาไปมองอย่างอื่นเขาก็ไปปรุงแล้วจะไม่ปรุงตรงไหนอ่ะ ต้องปรุงเพื่อให้เกิดเวทนาพอเวทนาเกิดปุ๊บมันก็กระจัดกระจายทันที ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นนามรูปจะมีปัญหาทันที เขาเร็วมากไง เสี้ยววินาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่งั้นท่านจะเพลิน ได้ยังไงทุกท่านเพลินกันหมดเราก็เพลิน ไม่เพลินได้ไง แค่ดูอะไรแป๊บหนึ่งก็ไปหมดแล้วเพียงวินาทีเดียวเขาลากปั๊บออกเลย นะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขาเมื่อรู้เขา ท่านก็จะบรรลุธรรมได้ถ้ายังไม่รู้เขา ก็คือไม่รู้กิเลส ก็บรรลุธรรมไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาก็ย้อนกลับมาแทงนั่นอีกย้อนกลับมาเล่นงานนั่นอีก เห็นไหม แล้วเขาก็จะบอกอีโง่ โง่ซ้ำซากให้หลอกอยู่นั่นแน่เขาก็จะว่าท่านได้ แต่นี่เราไม่ได้ว่าท่านนะอันนี้หมายถึง พระสูตรมีอยู่นะอีโง่ รู้ยัง
ค่ะ
นะเพราะนั้น <laughs> ตรงนี้แหละคือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ นะครับต้องเรียนรู้แล้วก็จับเคล็ดลับให้ได้ ทริคมีอยู่นิดเดียว นะเพราะนั้นไปเพ่งเมื่อไหร่แต่ต้องเพ่งแบบพระองค์เพ่งแบบพระอริยะไง ไปไปเอาคำว่าเพ่งเหมือนกับที่ ใช้การเพ่งทั่วไปเพ่งมันก็คือการจ้องดูเฝ้าดูมองดูติดตามสองเนี่ยเพ่งทั้งนั้นเนี่ยแต่เป็นเพ่งแบบไหน เพ่งแบบมาร อันนี้คือเพ่งแบบมารนะ ถ้าเพ่งแบบพระอริยะ เพ่งยังไงก็รู้เขารู้เราก็คือดับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ปล่อยเขา พอเขาจะกำเริบเขาเริ่มมาจากกระจายท่านก็เพ่งต่อก็คือสำรวมอินทรีย์ขึ้นมาอีก โยนิโสก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมาในโสตมินโสตานี่คือการอโยนิโสก็เป็นการสำรวมอินทรีย์อีกแต่พระองค์ใช้คำแยกออกไปแยกออกไปแยกไป เพื่อหลอกล่อให้กับผู้ที่ไม่รู้เรื่อง ตกหลุมพรางกิเลสหมด เห็นไหม เขาไม่รู้ไงเพ่งก็ไปคิดว่าต้องไปเพ่งไม่ใช่ โยนิโสก็ไปรู้ไปใช้คำมันหมายถึงอะไรโยนิโสโดยโยนิแสอะไร เห็นไหมครับโยนิโสก็คือสำรวมเข้ามา ใช่ไหมก็คือสำรวมอินทรีย์เหมือนกัน ก็สำรวมอินทรีย์แล้วต้องทำไงไม่ใช่โยนิโสมนสิการน้องก็มาใส่ใจ ไม่พูดอะไรอีกเลยอ่ะ การโยนิโสก็คือสำรวมอินทรีย์เมื่อสำรวมอินทรีย์แล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมาในโสตมินโสตา เห็นไหมครับ นี่ก็คือการเพ่ง นี่ก็คือการโยนิโส นะครับ ทำองค์เดียวกันหมด ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมาในโสตมินโสตาทั้งหมดทั้งระบบ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าธรรมนี้ ในตังอมะในโสตมินโสตาเนี่ยที่ท่านท่อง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 เนี่ยท่านจะบรรลุได้ก็ด้วยองค์อนุสาสนีวิหารที่เป็น องค์ที่ชำระกิเลสทั้งระบบ ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมะในโสตมินโสตาเพราะสุดท้ายปลายทางท่านต้องใช้องค์ธรรมนี้หมดเลย ต่อให้ท่านบรรลุสูงสุดท่านก็ยังต้องใช้องค์นี้ เห็นไหมครับ เพราะนั้นก็ต้องมาเรียนรู้มาเข้าใจ แก่นแท้ของธรรม ก็คือมัชฌิมาสุดท้ายทำไปทั้งหมดก็อยู่มัชฌิมาหมด เหมือนกับปริญญาสูตรนั่นแหละ สุดท้ายก็อยู่มัชฌิมามัชฌิมาก็คือไม่เอียงไปซ้ายไม่เอียงไปขวาไม่ไม่ไปหน้าไม่ไปหลังไม่ไปบนไม่ไปล่างอยู่ตรงกลางหมด ไม่ไปอดีตไม่ไปอนาคตอยู่กลางแล้วก็ไม่ยึดกลางแล้วก็ปล่อยกลาง แต่ธรรมของท่านยังทำไม่ได้ไง อินทรีย์ยังไม่ได้ เหมือนกับท่านอาจารย์แต่ละท่านที่กำลังเดินมรรคกันอยู่ อินทรีย์ก็ยังไม่ได้ ก็พูดแล้วจะงงๆก็ไม่เป็นไรก็เรียนรู้ไปก่อนผู้เดินมรรคเขาเข้าใจของเขา ที่พูดก็พูดเดินมรรคก็รู้เพราะเดินมรรครู้แต่ถึงเวลาเขาก็ไปของเขา นะครับ เอาละ มีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เข้าใจว่ายังไง
ก็เข้าใจ การทำงาน เข้าใจในเรื่องของการ ดับผัสสะ การสำรวมอินทรีย์มากยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
ต่อไปก็ไปพิสูจน์เนาะ ไปพิสูจน์ธรรมว่าที่ท่านเข้าใจแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
สามารถที่จะจัดการได้เบ็ดเสร็จเบ็ดขาดจริงหรือไม่ นะนั่นก็คือสิ่งที่มีแค่เคล็ดลับนิดเดียวพอรู้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ทำต่อเนื่องได้ปุ๊บท่านบรรลุได้แน่นอน แต่ไม่ใช่รู้ตรงนี้แล้วก็ยังทำไม่ได้ยังไม่สามารถ ก็บรรลุยังไม่ได้เห็นไหมครับ แล้วก็ต้องต่อเนื่องไม่ใช่รู้นิดนึงเข้าใจนิดนึงแล้วก็คิดว่ารู้เยอะก็เสร็จอีก นะครับเพราะฉะนั้นความรู้ของท่านจริงๆทุกๆท่านทุกๆพระองค์ที่เดินมรรคเนี่ยมีแค่ดับผัสสะเองอนิจจังอนัตตาในทางอมันในโสตมินโสตาเนี่ยไม่ว่าอะไรผุดขึ้นมาดับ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 อะไรเกิดมาดับดับดับเนี่ยก็พูดมาเป็นปีเป็นเดือน แล้วก็พูดทุกๆพระองค์ก็ต้องทำแบบนี้ทุกๆพระองค์แต่ก็ไปเชื่อกิเลสไง ก็แค่ทำแค่เนี้ย ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นมากมายมหาศาลอย่างอื่นก็พูดง่ายๆอันนี้ก็เหมือนลำต้นรากแก้วลำต้น ที่เหลือเป็นเป็นกิ่งก้านสาขาเป็นใบเป็นดอก เป็นผลที่ออกมาเมื่อทำถูกต้อง เห็นไหมแต่ทั้งหมดเนี่ยคือรากแก้วคือลำต้นใหญ่ คืออนิจจังของอนัตตานันตังขมันในโสตมิโสตา มีแค่นี้ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ จะไปทวนธรรมเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์
อ่ะมีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
อ่ะถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญญาศรีโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามี ในส่วนของปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
อนุโมทนาสาธุ